การเล่นเกมแผนผังของตัวเลขทำอย่างไรมาดูกันนะครับโอ้โหข้อนี้เป้าหมายอยู่ที่อะไรครับอยากได้ว่าเฮ้ยตัวเลข A ตัวเลข B ควรจะเป็นเท่าไหร่บวกลบคูณหารตามนี้สุดท้ายได้36นะฮะ ไม่ยากครับวิธีการนะครับทำอย่างนี้นะฮะ เริ่มต้นนะครับเราจะใช้วิธีการย้อนกลับนะเราจะใช้วิธีการย้อนกลับนะฮะ A 36อันนี้มันอะไรที่คูณกับ9แล้วได้36ใช่ไหมเราก็ย้อนกลับมาเป็นหารนะครับเอา9ไปหารอะไรครับ9ไปหาร36มันจะได้4อันนี้มันหารอยู่ใช่ไหมแล้วก็ย้อนกลับนะขึ้นไปคูณ6นะฮะ6 4เท่าไหร่6 4 24นะครับถ้าจะหา b ทำไง b มันเกิดจากการบวก14เราได้24นะเราก็ย้อนกลับเป็นลบ14นะครับ24ลบกับ14เหลืออะไรครับเหลือ10ไป ต่อมาอันนี้ลบ3ใช่ไหมแล้วก็ย้อนกลับมาเป็นบวก3 24บวก3ก็กลายเป็น27นะครับA บวกกับ7เราได้27ใช่ไหมแล้วก็ย้อนกลับมาเป็นลบอะไรครับลบ7 27ลบ7ก็กลายเป็น20แสดงว่าเราสามารถหา A กับ B ได้นะครับ A เป็น20 B เป็น10บวกกันตอบ30นั่นเองโอเค